มาค่ะทุกคนกินข้าวนำกันเด้อจ้าวันนี้ทำแกงส้มกุ้งผักรวมค่ะทุกคนค่ะ จะมีหัวไชเท้านะคะมีดอกแค แล้วก็ใส่ถั่วนะคะทุกคนค่ะแล้วก็ใส่มะละกอลงไปด้วยค่ะทุกคนอร่อยนัวมากๆเลยดู ทำรสชาติแบบบ้านๆนะคะทุกคนค่ะหวานนิดนึงออกเปรี้ยวค่ะเปรี้ยวเค็มหวานแต่ว่าจะออกเปรี้ยวหน่อยเพราะว่าจูชอบกินเปรี้ยวนะคะทุกคนค่ะ โอ้น่ากินไหมล่ะ มาค่ะทุกคนค่ะกินข้าวแซ่บๆนำกันค่ะทุกคนไข่เจียวค่ะทุกคนน่ากินบ่จ้าไข่เจียวใส่ซอสมะเขือเทศเนาะแล้วจุกก็มีแกงส้ม นี่แกงเองใส่เนื้อปลาอันตำปลาทูใส่อย่างเข้มข้นเลยค่ะทุกคนค่ะจุใส่ปลาทูเข้มข้นมากนะคะถ้วยนี้ มาค่ะกินข้าวด้วยกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนค่ะบ่เจอกันนานเลยจ้าช่วงนี้จุหายไปอีกแล้วค่ะทุกคนบ่แม่นหยังอากาศมันร้อนแฮงค่ะทุกคนค่ะพออากาศมันร้อนนะคะทุกคนแค่เฮาสิใช้ชีวิตแต่ละวันให้ผ่านไปก็ยากแล้วนะสิมาถ่ายคลิปอีกเฮา เฮาแบบว่าเฮาร้อนหลายเฮาบ่มีอารมณ์น่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาจ้ะมากินข้าวมากินข้าวนำกันเด้อจ้า อันนี้จุก็เปิดพัดลมเด้อนี่ข้างหลังจุนี่ บ่รู้ว่าเสียงพัดลมสิเข้ากล้องบ่ดอก มันร้อนบ้านบ่มีแอร์หมายถึงตรงบริเวณเนี่ยค่ะที่เฮานั่งเล่นเนี่ยมันบ่มีแอร์เพราะว่า เคยให้ช่างเขามาเบิ่งแล้วจ้ามุมที่มันติดแอร์สวยงามน่ะ มันติดแอร์บ่ได้มันช่องว่างในการที่จะใส่แอร์นะคะมันน้อยเกินไป ที่นี่เฮาสิติดมุมอื่นก็ได้คือกันแต่ว่าพี่โจเลายังยังบ่โอเคเลาว่ามันบ่งาม เลาว่าติดแล้วมันเบิ่งบ่เรียบร้อยเลาเลยบ่ทันได้อยากติด มีแอร์แต่ในห้องนอนจ้ะ อืม อื้อฮือ ข้าวไข่เจียวอร่อย อร่อยแล้วทุกคนหิวข้าวบ่ายสามกว่าแล้วค่ะตอนนี้นะ บ่ายสามกว่าละ หัวแต่ได้กินข้าวนี่ล่ะ แกงส้มอันนี้อัน หมากหยังก่อนนี่ลืมชื่อมัน อิหยังนะ อืม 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 โอ้ย ฮ้อน เหงื่อแตก ทุกคน มื้อนี้จุอาจจะบ่สวยงามนะคะทุกคนค่ะ จุลืมเอากระเป๋าเครื่องสำอางกลับมาจากที่ทำงาน บ่ได้แต่งหน้า แต่ว่าคนกะสิว่าเธอบ่ต้องเว้าดอกจุ เธอก็บ่ค่อยแต่งหน้าอยู่แล้วหั่นล่ะ <laughs> อีหลีล่ะ บ่ค่อยแต่งหน้าอยู่แล้วหั่นล่ะ แม่นมีเครื่องสำอางก็บ่แต่ง ขี้คร้านแต่ง แต่ว่าจุมักเด้ทุกคน จุมักนะเวลาผู้หญิงที่แบบแต่งหน้าดูแลตัวเองนะคะทุกคน จุชอบนะ เกิดเป็นผู้หญิงน่ะ เฮาก็ต้องแบบว่าดูแลตัวเองเนาะ แต่งหน้าทำผมทำอะไรอย่างนี้นะทุกคนคะ จุหันแบบว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ สิว่าจั่งใด แต่ก่อนจุก็แต่งหน้านะ สีผมจุนี่ อู้ จุทำสีทาเล็บแต่งหน้า บ่เคยปล่อยตัวแนวนี้นะจ๊ะทุกคน แต่ว่าตั้งแต่แบบหลังโควิดมานี่แหละ เหมือนพอเฮาแบบว่าปล่อยให้มันเป็นอิสระเป็นธรรมชาติแบบนี้นะทุกคน มัน มันสบายนะคะทุกคนค่ะ เฮารู้สึกว่ามันสบาย เหมือนเฮาบ่ต้องคอยไปเฮ็ดเล็บไปแต่งหน้าทำผม แต่ว่าเล็บหลังๆจุก็เริ่มไปทำแล้วล่ะ อันนี้เอาออกเพราะว่าพักเล็บก่อนเนาะทุกคน เฮาก็เริ่มไปทำแล้วล่ะ เพราะว่า เอ่อ เหมือนกับว่าพอเฮาเลิกเฮ็ดนะทุกคน มันเหมือนเราเป็นอิสระ บ่ต้องไปคอยเสียเงิน บ่ต้องแบบว่าตื่นมาทาแต่งหน้าเพื่อเวลาหยังสิ เอาไปเอามาเฮาติดทุกคน มันกลายเป็นเฮาขี้คร้าน บัดทีนี้อันนี้บ่ดีนะ จุชอบผู้หญิงที่ดูแลตัวเองแบบว่าแต่งหน้าทำผมอย่างนี้นะ จุชอบ จุชอบนั่งมอง เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวรอก่อนค่ะ เดี๋ยวจุจะกลับไปแต่งหน้าทำผมเหมือนกันแหละ <laughs> รอก่อน ทุกคนคะ จูน่ะ จะ จะเว้าเรื่องนึงให้ฟังเนาะ จริงๆแล้วน่ะ จูก็เป็น เอฟ ซี ของพี่จองพี่คัลแลนนะทุกคน ถ้าใครเคยดูพี่จองกับพี่คัลแลนนะ ที่เขาเป็นคนเกาหลีช่อง เออ ช่องเขานั่นแหละทุกคนคะ ทีนี้น่ะ จะเห็นว่า เอฟ ซี เขาเยอะมากทุกคน จูก็เป็นหนึ่งใน เอฟ ซี เขานะทุกคน จูชอบดูเขา เขาตลกดีค่ะทุกคน น่ารักดี ทีนี้น่ะ ล่าสุดเนาะ ช่องเขามันมีดราม่านะทุกคน อืม มันมีดราม่าเรื่องไกด์สาว ทุกคนจูจะบอกว่าจริงๆแล้วน่ะจูมีบัตรไกด์นะทุกคน จูจบการท่องเที่ยวการโรงแรมมาเนาะจูก็จะมีบัตรไกด์แต่ว่าบัตรไกด์จูน่ะมันหมดอายุไปแล้วค่ะทุกคนค่ะแล้วจูก็ไม่ได้ทำอาชีพเป็นไกด์เนาะ แต่ว่าเขาเคยเรียนมาแล้วเราเคยอยู่ในแบบเหมือนพอเขาเรียนมาเขาเขาอยู่ในวงการนี่เขารู้ว่ามันเป็นอะไรยังไงอะทุกคนค่ะ แต่จูจะไม่พูดประเด็นนี้หรอกเพราะว่าจูไม่ได้ทำงานเป็นไกด์เนาะแล้วก็บัตรไกด์จูมันหมดอายุมาหลายปีแล้วนะทุกคนค่ะจูก็ลืมๆไปแล้วแหละจูก็จำไม่ค่อยได้จูจะบอกว่าคนที่เขาถ่าย YouTube ถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปนะทุกคนค่ะ คนที่อยู่ในกล้องกับเรานะทุกคนเหมือนบางทีน่ะเขาจะบ่รู้เลยเด้ว่าเวลาเขาถ่ายอหย่างไปนะทุกคน หลังจากที่คนเขาดูแล้วนะเขาจะคิดยังไงเขาสิบ่รู้เลยคลิปนั้นๆที่เขาออกไปนะบางคลิปเขารู้สึกว่า ต้องมีคนบ่พอใจเฮาแท้ๆต้องมีคนด่าเฮาแท้ๆกลับบ่มีหยังเกิดขึ้นอย่างงี้นะทุกคนแต่บางคลิปนะเฮารู้สึกว่ามันบ่มีหยังเลยเด้แต่กลับเป็นว่า อาจจะมีคนแบบว่าฟังแล้วบ่พอใจอะไรอย่างงี้นะแบบไม่ไม่ใช่ไม่พอใจหมายถึง ไม่เข้าไม่ไม่ถูกหูเขาอย่างงี้นะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย เฮาบ่รู้เพราะว่าเวลาที่เฮาถ่ายน่ะทุกคนเหมือนคันเฮาอยู่กับหมู่สี่ห้าคนอย่างเงี้ยเราก็จะอยู่กันแค่นี้มันเหมือนกับเวลาที่เรานั่งเม้าท์มอยกับเพื่อนสาวเราน่ะทุกคนเฮาก็ว่า เฮาก็ว่าเฮาระมัดระวังเวลาเฮาเว้านั่นเว้านี่แล้วเดะ แล้วทีเนี้ยจูจะบอกว่าประเด็นดราม่าน่ะจูมองว่า คุณไกด์น่ะทุกคนคะเขาบ่ทันเฉลียวใจคิดมากกว่าว่ามันจะมีประเด็นดราม่าเหมือนเขาแค่ใช้เหมือนกับว่าบางครั้งน่ะเขาใส่ใส่ชีวิตประจำวันน่ะค่ะแล้วรู้สึกว่าชอบคนนี้ชอบพี่จองกับพี่คัลแลนน่ะแล้วก็อยากจะแบบเหมือนเขาเป็นคนดังเนาะก็อยากสิไปร่วมเฟรมกับเขาแบบไปถ่ายนำเขาอย่างงี้น่ะโดยที่ลืมคิดว่าอย่าลืมนะคลิปเขาแต่ละคลิปโอ๊ยคนดูบักหลายล้านค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็ คนที่ดูกับคนที่ถ่ายน่ะความคิดมันบ่คือกันอยู่แล้วนะทุกคนสรุปเป็นดราม่าเลยจูก็เข้าไปดูคลิปเขานะทุกคนค่ะ มันก็คิดได้หลายมุมนั่นแหละแต่จูมองว่าประเด็นหลักๆคือเขาบ่ทันเฉลียวใจคิดมากกว่าว่าการกระทำแบบนี้ของเขาน่ะมันจะส่งผลให้ เอฟ ซี เขาน่ะบ่พอใจ มันยากนะทุกคนแบบตอนนี้พี่จองพี่จองกับพี่คัลแลนเขาเป็นคนดังไปแล้วเนาะเขาเหมือนซูเปอร์สตาร์ผุนเด้ ถึงเขาจะไม่ใช่ดาราแต่เขาเป็นคนดังเป็น อะไรอย่างนั้นไปแล้วนะทุกคน กุ้งมันโตหน่อยกินได้ทั้งเปลือกเลยค่ะ อากาศร้อน ร้อนจริงๆค่ะทุกคนค่ะ ร้อนแบบ อยู่บ่ได้นะ อืม อืม นึกชื่อออกแล้วทุกคน หัวไชเท้า ลืมซื้อค่ะ นึกอยู่ตั้งนาน แกงส้มหัวไชเท้าอร่อยเด้ทุกคน มันจะกรอบๆดีค่ะทุกคนค่ะ มันกรอบๆหวานๆ อร่อย เอามาแกงส้มนะแซ่บๆ อืม อืม อันนี้ดอกแค ดอกแคสีม่วงมันเลยเป็นหน้าตามันเลยเป็นสีแบบนี้ เอาดอกแคสีม่วงมาแกงส้ม อืม ดอกผกากองจ้าทุกคนค่ะ เดี๋ยวจุสิหดน้ำมันอยู่ ก่อนมันมีอยู่ช่วงหนึ่งเนาะฝนตกลงมาใส่นะทุกคนค่ะ สวยสวยค่ะมันบาน อันนี้มันเริ่มเหี่ยวแล้วนี่ ดูดิน ดินบ่เป็นตะเกิดเนาะจ้าเบิ่งติล่ะข้าเจ้าอันนี้ต้นนี้เขาเจ้าปลูกไว้ตั้งแต่เจ้าของเฮือนหลังเก่าอันคนเดิมเนาะ ดินมันเหมือนมันไม่น่าจะปลูกอะไรได้นะทุกคนมันเป็นจังซี่นี่ มันปลูกต้นไม้ได้เฉยเลยค่ะทุกคน พามาเบิ่งต้นกล้วยค่ะทุกคนค่ะ พามาดูต้นกล้วยเนาะ มันหักจ้ะนี่ ที่ถ้าไผเคยเบิ่งคลิปหนึ่งจูนะที่จูเอาหัวปีไปทำกับข้าวนะทุกคน มันหักแหมที่นี่มันเหี่ยว เดี๋ยวสิถิ่มไว้นี่ล่ะ จูบ่รู้ว่ามันเหี่ยวแบบนี้นะ มันจะกินได้ มันจะหวานหรือเปล่าเนาะ เอาไว้ให้พวกนกพวกกระรอกมันมากินทุกคน อันนี้ก็มะม่วงเพื่อนบ้านนะคะ ทุกคนค่ะ เพื่อนบ้านเราก็ไม่อยู่แล้วนะทุกคน เดี๋ยวเฮาสิขโมยเพื่อนบ้านกินค่ะ <laughs> เขาบ่อยู่แล้ว เดี๋ยวมันก็สุกค่ะ มะม่วงแก้ว มะม่วงแก้วบ้านเฮานะจ๊ะ เดี๋ยวมันก็สุก เดี๋ยวมันก็ร่วงแล้วเนาะ แล้วเราก็จะขโมยเขากินค่ะทีนี้นะ อันนี้เราไม่อนุญาตให้กระรอกกินนะ เฮาสิกินเอง อันนี้ก็ต้นมะขามหน้าบ้านทุกคนจ๋า มันสุกแล้วจ้า กลายเป็นมะขามเปียกแล้วเนาะ เมื่อเช้าแม่น้องน้ำตาลมาสอยไปทำมะขามเปียกอยู่ค่ะ เขาจะไปใส่แกงส้ม แต่ว่าบ้านจูนะมันมีมะขามเปียกเยอะจูก็เลยแบ่งให้แม่น้องน้ำตาลไป ขอรดน้ำต้นไม้หน่อยนะคะทุกคนค่ะ ถ้าไม่รดต้นไม้เลยก็สงสารมันค่ะทุกคน ช่วงนี้หน้าร้อน น้ำไม่ค่อยเยอะค่ะทุกคนค่ะ ตามเพจในหัวหินเนาะ เขาก็บ่นๆกันค่ะว่าน้ำไม่ไหล น้ำประปาไม่ค่อยไหลอะค่ะทุกคนค่ะ จูก็เข้าใจแหละ บ้านจูมันจะมีแท้งเก็บน้ำค่ะทุกคนค่ะ พันห้าร้อย ลิตร จูก็จะเก็บน้ำไว้ในแท้งด้วยเนาะ แต่ว่าต้นไม้จูก็ลด ลดพอให้มันชุ่มชื่นนิดนึงค่ะทุกคน ไม่ได้ลดมากนะคะ แค่แบบให้มันไม่ตายไม่เหี่ยวอะค่ะทุกคนค่ะ สงสารมันค่ะทุกคน เพราะว่าฝนมันไม่ตกนานแล้วค่ะ แอบเดินมาดูวันต่อมานะคะทุกคนค่ะ มีนกมีอะไรมากินจริงๆด้วยทุกคนดูสิ โอ้ย ดู น่ารักเนาะ ดีเลยค่ะ เป็นอาหารของเขาดูเขาทยอยมากิน เพราะตอนแรกอะมันไม่ได้สุกทั้งหมดไง ตรงนี้มันยังเขียวๆตัวเนี่ย ดูดิ ทุกคน จูจะลองแอบเอามาชิม เดี๋ยวนะ จูจะลองหาอันที่มันพอจะชิมได้ อันนี้ละกัน จูอยากรู้ว่ามันหวานหรือเปล่า นี่ เดี๋ยวจูจะลองชิมดูนะทุกคน จูจะลองแอบเอามาชิมลูกนึงนะ จูอยากรู้ว่ามันหวานหรือเปล่า มันเหี่ยวไง จริงๆมันเป็นกล้วยเหี่ยว เดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะ เราเห็นมันมีนกมากินนะ <laughs> ทุกคนค่ะ จูเพิ่งเลิกงานกลับมาบ้านนะนี่ เดี๋ยวนะ ปอกกล้วยก่อน ขอลองชิมหน่อยแย่งหนูแย่งกระรอก อยากรู้ว่ามันหวานหรือเปล่า นี่ ปอกละ ลองชิมดูนะ อืม หุยทุกคน มันหวานหวานฉ่ำเลยอ่ะ ไม่น่าเชื่อ จูนะไม่คิดว่ามันจะหวาน เพราะว่าจูรู้สึกว่ามันเป็นกล้วยเหี่ยวไงทุกคน คือต้นมันหักแล้วมันก็เหี่ยวไง ลูกมันดูแบบไม่ค่อยสมบูรณ์อ่ะ โห แสดงว่ากล้วยต้นนี้หวาน จูรู้ละ เดี๋ยวครั้งต่อไปจูจะบำรุง เอาปุ๋ยเอาอะไรมาใส่มันเนาะ เนี่ย เดี๋ยวชิมอีก อืม หวานทุกคน แย่งนก มันกินเป็นตะแสบเนาะ นกหนู เลยลองแย่งมันกินดู ว่าทำไมมันมากิน โอ้ มีหน้ามันมากินเนาะ มันหวานนี่เองค่ะทุกคนค่ะ